จากการท่องเที่ยวเดี๋ยวเรามาแลในเรื่องของความโปร่งใสของหน่วยงานราชการกันมั่งค่ะ โดยเทศบาลตำบลช้างขวาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็มีการบริหารงานแบบประชาชนมีส่วนรวม ฝ่ายบริหารและข้าราชการประจำก็จับมือกันทำงาน ไม่สร้างความลำบากใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ จนประสบความสำเร็จด้านบริหารเป็นหนึ่งนะคะใน 29 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสุราษฎร์ธานี จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติผลการประเมินความโปร่งใสในระดับ AA ค่ะ เทศบาลตำบลช้างขวาอำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเทศบาลขนาดเล็ก มีงบประมาณสนับสนุนเพียงปีละประมาณ 59 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายได้จากการจัดเก็บภาษีก็มีไม่มากเท่าไรค่ะ เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นภาคการเกษตร โดยการบริหารเพื่อการพัฒนานำโดยนายกฤษสกุลพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลช้างขวานะคะ เดี๋ยวฟังเสียงท่านนายกกันเลยค่ะ
ที่จะทำเนี่ยนะครับเราจะไม่ทำนะครับเราจะทำในส่วนที่มีความจำเป็นให้กับชาวบ้านและก็ ในเรื่องของ ใช้งบประมาณให้มันคุ้มค่า
นายกกฤษกุลพันธ์เผยถึงการบริหารเทศบาล เน้นประชาชนมีส่วนร่วม ฝ่ายบริหารและข้าราชการประจำต้องจับมือทำงานไม่สร้างความลำบากใจซึ่งกันและกัน คือทำในสิ่งที่ถูกต้องเบิกจ่ายงบประมาณ การเปิดเวทีประชาคมให้ชุมชนมีส่วนร่วม ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของพื้นที่ เน้นการใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เจ้าหน้าที่ กับนักการเมืองเนี่ยต้องทำงานเดินประกันไปได้ใช่ไหมครับนั่นเป็นเรื่องหลักที่ผมจะต้องคิดว่า ทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวเรานะครับเราจะไม่ ให้น้องๆเนี่ยทำด้วยความหนักใจในเรื่องการบริหาร ส่วนมากเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยทุกคนเนี่ยอยู่กับผมมานาน นะครับแล้วก็อยู่แบบพี่แบบน้องการจัดการบริหารตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญคือความพึงพอใจในการ ทำงาน เจ้าหน้าที่กับ นักการเมืองหรือผู้บริหารเนี่ยมันเป็นหลักสำคัญมันเป็นหลักคิดแนวหนึ่งเราต้องบริหารแบบธรรมาภิบาลนี่เป็นยึดหลักส่วนใหญ่ นะครับ
โดยการบริหารงานที่ยึดการมีส่วนร่วมความโปร่งใสตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาล ส่งผลให้เทศบาลตำบลช้างขวาได้รับรางวัลมากมาย เช่นประกาศเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติสำหรับหน่วยงานภาครัฐที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐระดับ AA ปฏิบัติงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นต้น และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการบริหารงานภาครัฐในจังหวัดสุราษฎร์ธานีภาคท้องถิ่นที่ยึดหลักธรรมาภิบาลจนเกิดประโยชน์ต่อสาธารณะต่อประชาชน ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี